ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
รักครั้งนี้สำหรับพลอยแล้ว เป็นความรักที่ร้อนแรง และเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ พลอยไม่คิดว่าจะถลำตัวไปกับเขาได้เร็วแบบนี้ แต่เพราะว่าคำว่ารัก บวกกับเคมีบางอย่างที่เรามีต่อกัน และบาดแผลจากความรักครั้งก่อน ทำให้พลอยเลือก ที่จะใช้ชีวิตออกจากกรอบเดิมๆ เพราะอยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง พลอยกับเขาเลยคบกันแบบลับๆ เพราะพลอยเองก็กลัวว่าจะมีผลกระทบกับงาน และคนจะมองพลอยไม่ดีเรื่องที่คบกับลูกค้าตัวเอง พลอยก็ไม่ได้รู้สึกแย่ในสิ่งที่เป็น เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา สอนให้รู้ว่าบางทีการที่เรารักใครสักคนก็ไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการแต่งงานเสมอไป แต่พลอยลืมคิดไปว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคน และพลอยก็กำลังเล่นกับไฟอยู่
เฮ้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยว่ะ ร้านฉันก็ไม่รู้จะยื้อได้อีกนานแค่ไหน แล้วร้านแกเป็นไงบ้าง ยังดีอยู่หรือเปล่า
ของฉันเนี่ยโชคดีหน่อยนะ เพราะว่าร้านน่ะ location อยู่ใกล้ออฟฟิศก็ยังมีพวกออฟฟิศมาอุดหนุนอยู่บ้าง
ไหนๆวันนี้เขาก็เชิญนักการเงินหญิงเบอร์ต้นๆเลยนะมาเป็นวิทยากรแกสองคนเนี่ยก็ลองฟังเขาดูหน่อยเผื่อจะมีไอเดียไว้ใช้แก้ปัญหาไง
อืม
เอ้า นั่นไงคุณก้อย มากับสามีซะด้วยนะ
นั่นมัน
พลอย
อ้าวแฟนฉันมาละ ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะของคุณ
ขอบคุณครับ รอนานไหมครับ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำไมคะ มาส่งเมียแค่เนี้ย คุณอึดอัดใจมากนักหรอ
ก็เปล่าซะหน่อย แต่งานนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม ก็เลยไม่รู้ว่าจะให้มาทำไม
ฉันก็แค่ขอเวลาคุณนิดๆหน่อยๆ ไม่ไปรบกวนเวลาหาความสุขอย่างอื่นของคุณหรอกนะ
ที่ ไหนๆจะพูดเรื่องนี้ก็ดีแล้ว อย่าคิดนะว่าผมไม่รู้ว่าคุณทำอะไรไว้
ทำไมคะ ฉันทำอะไรหรอ
ก็ที่คุณส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาพลอยเขาไง อย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่ฝีมือคุณ
ฉันไม่เคยยุ่งอะไรกับพวกผู้หญิงของคุณทั้งนั้นแหละ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะ
แล้วถ้ามันไม่ใช่คุณ จะเป็นใคร
ฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะ คุณจะมีอีนางคนไหนแอบซ่อนไว้อีกก็ได้ มันคงนึกเป็นห่วงตัวเองเหรอมั้ง ในขณะที่เมียหลวงอย่างฉันก็นั่งสวยๆไป
เอาเถอะอย่าทะเลาะกันเลย คุณจะไปทำงานก็ไปเดี๋ยวผมจะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ รู้จักให้เวลาเมียแบบนี้ ไว้ฉันจะพิจารณาเรื่องเพิ่มทุนในบริษัทคุณให้ดีไหมนะ
คุณแมนสามีของคุณก้อยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับแล้วคุณคือ
ผมก้องครับ เป็นเพื่อนของคุณพลอย พลอยก็รู้ไหมครับว่าคุณมีภรรยาอยู่แล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ
ผมเองก็ไม่อยากยุ่งเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่หรอกนะ ผมกลัวแต่ว่าเพื่อนผมจะโดนหลอกก็เท่านั้น
งั้นคุณก็สบายใจเถอะ พลอยเขาไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยดูสิสวยจังเลยอะอยากรู้
ดูแล้วข้างในคืออะไร
อืม
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
พี่พลอยคะมีของมาส่งค่ะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ พี่ไม่ได้สั่งของออนไลน์นะ
ใครมาส่งอะคะแพ็คอย่างดีเลยน่าจะแพงนะเนี่ยผู้ชายคนไหนคะเนี่ย
ดูสิ หวังว่ามันจะไม่ใช่ระเบิดนะ
ไป
ลองเปิดดูสิคะอืม ตรงเนี้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นจะได้ส่งให้ตำรวจดูดีคะ
มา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 พี่เปิดดู
โอ้ยสีสวยนะเนี่ย
สี
ชุดสวยแบบนี้เหมาะกับกะหรี่อย่างแก อุ้ยพี่พลอยใครเขียนอะไรอะคะโอ้ย
นี่มันอะไรกันอะ ฉันเองก็ไม่ได้มีศัตรูที่ไหนด้วย
แล้วคุณแมนแฟนคุณเนี่ยเขามีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ยิ่งกอดยิ่งเหงามันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา